ทางนู้นเขาถึงไม่ให้พูด
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเล็กเฮ็ดลาบเป็ดเด้อจ้าพี่น้อง มากินลาบเป็ดนำกันจ้า มื้อเช้าซื้อเป็ดมาจากโลตัสพี่น้อง โลตัสเข้าเจ้า โลตัสแฟมิลี่นะคะเข้าเจ้ามีหน้าอกเนื้อเป็ดค่ะ หน้าอกเป็ดขายพี่น้อง ยายเล็กซื้อมาสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ ยายเล็กซื้อมาสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์จ้ะพี่น้อง เป็นอกเป็ด อ่า อกเป็ดก็มีเป็นเนื้อเป็นหนังติดกับอกเป็ดจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้จานนี้ละค่ะพี่น้อง เท่ากับห้าสิบบาทเนาะสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ นี่ มากินลาบเป็ดด้วยกันจ้าพี่น้อง
เขาใครก็ให้เรียกคนมากินลาบ
ลาบเป็ดจ้า ลาบเป็ดแซ่บๆจ้าพี่น้อง โอ้โห มื้อนี้เราได้อาหาร มื้อนี้เราได้อาหารเที่ยงเป็นลาบเป็ดจ้า หน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง แซ่บๆจ้า แซ่บๆพี่น้อง ไข่อยู่ สมกับอยากกินอยู่จ้า ซิมแล้วเมื่อกี้พี่น้อง